สวัสดีเช้ามื้อใหม่ค่ะ <coughs> หลังจากที่เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผล <laughs> ผลของฝนตกเมื่อคืนนี้ ทั้งฝนทั้งลม ทั้งฝนทั้งลมจ้าพี่น้อง ต้นไม้พอหมด เอ้ย จะเป็นจั่งใดเบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่งต้นไม้จ้า <laughs> มีน้ำ <laughs> โอ้ย เบิ่งต้นไม้เลา อื้อหือ พี่น้อง ต้นไม้เอ็นต้นไม้งอ ดีบ่หัก หรือว่ามีต้นหักบ่หรือเปล่าบ่รู้นะพี่น้อง เราบ่ทันได้ย่างเบิ่ง สภาพต้นไม้ นู้น โอ้ หักบ่น้อน่ะเนาะพี่น้อง ต้นไม้เอ็นต้นไม้นั่นเบิดเลยจ้ะ ป๊าด ลมมาแฮงอยู่ตั่วเนี่ย ว่าแม่นบ่แฮงเมื่อคืนเนี่ยพี่น้อง โอ้ย เป็นตาหัก คือเป็นตาหักอีกแท้ ก็ลมคักโพดเนาะ ว่าแม่นบ่ลมแฮงจ้ะเมื่อคืนน่ะ เห็นอยู่แต่ว่าบ่ บ่คิดว่าสิลมแฮง เบิ่งต้นไม้ ต้นไม้พอหมอด ไปอัดลาด <laughs> โอ้ นั่นพู้นล่ะ ต้นนี้ก็พอต้นนี้จ้ะเบิ่ง เอา จากต้นละที่เอ็นไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้นค่ะ หกต้น เจ็ดต้นเนาะที่มันเอ็น โอ้ นี่จ้ะ หลังจากที่ฝนตกแล้วมีน้ำมีหยัง จะเบิ่งในทุ่งนาสิ โอ้ รถออกได้บ่น้อเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจะย่างเบิ่งอั่น ย่างเบิ่งทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างเบิ่งทางก่อนว่ามัน แน่นบ่ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงอีหลีจ้ะ ตกแรงคักแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้ให้อั่นบ่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนว่า ทางมันสินั่นบ่ ทางมันเละมันหยังบ่เนาะ ย่างเบิ่งก่อน โอ้บ่เละบ่เละจ้ะพี่น้อง หรือว่าโตเตยบ่ บ่หนักพอติหือ แต่บ่น่าเละเดะจ้ะ น่ะ ทางแน่นดีอยู่จ้ะ โอเคทางแน่นดีอยู่จ้ะ อืมทางแน่นดีอยู่ บ่เละบ่เละจ้ะ แต่ว่า <laughs> ต้นไม้พอคำมันมอด เอ็นเป็นแถบอีกแล้ว นี่แหละค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้า รอบๆทุ่งนาจ้า อากาศเย็นสบายค่ะมื้อเนี่ย เมื่อคืนนี้เตยกินยาแล้วเตยก็นอนแบบ บ่รู้นั่นเลยจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ฝนตกอะ กินยาแล้วก็นอน อืมแสดงว่ามึงดูนะป่ะ ห้อยน้ำมันมา ไหลมาขัง บักม่วงหล่นอีกบ่ล่ะ บ่มี แสดงว่าลมมา มาเส้นนั้นเด้เนาะมาทางนี้เด้เนาะพี่น้องเนาะนี่มาทางหม้อง ลู่เฉียงไปทางทิศตะวัน อิหยังเกาะ อ่า ตะวันตกเฉียงใต้แหม แสดงว่ามันเฉียงไปทางนั้น เพราะว่าต้นไม้มันเอนไปทางนั้นเบิดนะจ๊ะ นะจ๊ะมันลู่ไปทางเดียวกันเบิด ลมมันสิพาทางเนี้ย อืม ดีมันบ่พาม่วงต้นใหญ่นี่ม่วงใหญ่ต้นนี้ เห็นไหม โอ้ นี่แหละค่ะ นี่แสดงว่าลมมาเส้นนี้เนี่ยจ้ะนี่ ลมไปจั่งซี้จ้ะต้นไม้นี่ไปฝั่งนี้เบิดเลย เอ็นไปทางนี้เบิดเลย เป็นไอ้ต้นกล้วยเตย ใบสอยเบิด เบิ่งน้ำในสระก่อน เปิดใส่ซุมื้อซุมื้อก็บ่มีน้ำ แห้งเร็วหลาย แห้งเร็วหลายจ้าเบิ่งดูน่ะ โอ้ เออ มีขึ้นมาแหน่อยู่พี่น้อง ที่แห้งหลาย นี่นี่นี่เดี๋ยวสิเอาต้นกล้วยมาปลูกริมสระนี่จ้ะ มาปลูกริมสระนี่ล่ะให้เบิดเลยนี่แถวนี้ แถวนี้ล่ะจะปลูกให้เต็มเลยนี่จ้ะ เราปลูกทางอื่นมันบ่ใหญ่มันบ่งามแหมมันตายเบิดนะจ้ะ โอ้ย บ่ว่าแต่อันนั้นเด้อพุ้นน่ะ ยอดไม้เทิงๆก็หมูบลงมาคือเก่าจ้ะ ลม เอ้อตอนตกแรกๆคือบ่มีลมน้อ มันลักลมตอนใดนี่พี่น้อง โอ้ นี่ไร่นาจ้ะ ไร่นามี <laughs> มีน้ำเด้อพี่น้องบัดเนี่ย ไร่นาหม้องอั่น หม้องบ้านหลังน้อยอยู่เลยจ้ะ น้ำ น้ำขังแล้ว จักหน่อยก็เป็นหม้องหาปลาขอนลูกตาลนั่นน่ะ นะจ๊ะ ต้นไม้พร ใหญ่หมอด เอ้า อันยังก็ยัง เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง มันทนแล้งแล้งคักเว้ย เอ้ย มีต้น ต้นนี้บ่เอ็นบ่หยังนำหมู่ ไคแหน่อยู่พี่น้อง โอ้ เอ็ดอยู่พู้น ยอดมันพู้นน่ะ ยอดปลายมันพู้นน่ะ โอ้ นี่จ้ะ อากาศดี ตอนเช้าอากาศดี ย่างสำรวจต้นไม้พ่อใหญ่มอด เอ้ย เอ็นงอเบิด แสดงว่าฝนเพิ่งหยุดด้วยเนี่ย หรือจั่งใดมัน มัน มันเปียกบ่เซาบ่เลิกแหมพี่น้อง นี่จ้ะ คันขาวตัวนี้เดี๋ยวให้ช่างเขามาเอาไป ซ่อมบำรุงจ้า ทั้งเบรกแล้วก็ ยางรถ ให้ซ่อมบำรุงเบรกกับยางรถก่อนแอร์จั่งค่อยสิไปเฮ็ดทั้งที่อยู่อั่น บ้านไผ่ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้เขาไปอั่น เช็คระบบเบรกก่อนเนาะจะให้ช่างเพิ่นมาเอา พอหมอดแล้วสิบ่ได้มาเอาตู้นอนนี่บ่ไปพี่น้อง เนาะ มาเอาตู้นอนนี่เปียงไปอั่นช่วงหน้าฝนแหม หนักก็อดเอาเด้อเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะแม่นบ่ดีกว่าสิไปอั่นตากฝนเด้เนาะจ้าว่าบ่เนาะจอดหม้องใดก็พอสิได้นอนกันฝนได้อยู่อืมเดี๋ยวสิถามเลาเบิ่งก่อนนะเลาสิมาเอาบ่อยากให้เลาเอาไปใช้แท้กันฝนเด้เนาะนี่เด้ดีเดะล่ะเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่จ้าโอ้เออข้างในนี่แต่ก็เก็บของเก็บหยังไว้จ้ะนี่ล่ะรถนอนเราอั่นตู้นอนเราให้เลามาเอาใส่รถคันขาวซะเปยังอืมแล้วก็นอนหน้ารถก็สิปวดแต่หลังปวดแต่นั่นเนาะนอนบ่ได้เหยียดขาเต็มที่ก็สิปวดหลังปวดหยังเวลาขับรถก็ได้แฮ่งอายุหลายขึ้นเนาะจ้ะแต่ว่าก็เอาที่เลาสะดวกเลานั่นล่ะเนาะพี่น้องความคิดเจ้าของก็อยากให้เลาเอาอั่นเอาขึ้นเดะให้เลามีหม้องนอนหม้องอยู่จ้ะพี่น้องเอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องพบพ้อกันคลิปใหม่จ้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตอ่าตั้งอ่าสถาสถานการณ์ต่างๆให้ฟังค่ะเนาะพี่น้องเนาะจ้ะสวัสดีค่ะพบพ้อกันคลิปใหม่จ้ะ